ปัดโถ โคตรน่ามีตัวเลย ปลาอะไรขึ้นน้ำครับ หืม เฮ้ย ไล่ แสดงว่ามีตัวนะครับ อุ้ย อุ้ย แสดงว่ามีตัวนะครับ นี่เลย กัดเลย อือหือ กัดทันฟัน อ๋อ โอเคครับผม นี่ โอ้ เพิ่งใช้ มันมองเห็น เห็นภาพนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น GoPro สิบนะครับ ก็ เออ มองเห็นแบบ อืม มองเห็นคนถ่ายครับ มันมีสอง สองหน้าจอครับผม ก็ เป็นอะไรที่ถูกใจมาก โอเค ตัวเก่าก็เริ่มไม่ค่อยดีครับ ก็เลยเปลี่ยนถอยใหม่ นี่ครับผม ประเดิม <laughs> ประเดิม GoPro สิบ ตัวกระป้อยอ่ะ เก็บไปก่อนนะครับ เป็นเม่นแคะนะครับ ก็เดี๋ยวเดิน เดินค่อยๆเดินไล่เช็คนะครับ คือสภาพไม้นะครับ คือมันติด ติดคลองนะครับนะ ติดคลองหลอดข้างทางครับ ก็ผมก็เลยลอง แบบว่าลอง ลองลงมาดูนะครับ เพราะว่าบางทีหมายที่ติดคลองครับ มันส่วนมากจะมีตัวนะครับ ก็เลยแบบลงมาดูเลยนะครับ คือผมเช็คแล้ว คือสภาพอะ ตีได้ ตีได้ทั่วเลยครับเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยตีไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม กับเม่นยางแคะ คันใช่ไหมก็เป็นคันของไซโกะนะครับเนี่ยครับ สวยๆ โอเคครับผม สุดยอดมากครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อุ้ย หมายแรกกัดเลย หมายยังสวยอะ ตีฝั่งนี้เงียบนะครับปลาแต่มันเพิ่งขึ้นมา ดูดิ โอ้โห ไม่ได้ส่งอ่ะเนี่ย เลยยังท่วมล้างก่อน ไม่ได้ส่งเลยครับ เพราะว่า มันกัดแล้ว มันตึงพอดีอ่ะ ก็ต้องตัดสินใจที่จะวัดนะครับ เป็นเม่นแคะนะครับ อืม ไม่อยากจะเชื่อแล้วว่ามันจะลงคอ ก็วัดไม่แรงนะครับ ก็ เลือดออกเยอะนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูแค่นี้พอนะครับ เพราะว่า คือถ้าทาง YouTube เห็นแบบ สัตว์มีเลือดออกอะไรก็จะโดนแบบลบคลิปอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เม่นแคะนะครับ ก็วัดติดง่ายนะครับ ลองดูนะครับ คือมันกัดแบบแป๊บเดียวแล้วผมก็วัดเลยอ่ะ คือ เหยื่อตัวมาเลยครับ เวลาปลากัดอ่ะมันลงลึกครับผม คันใช่ก็เป็นคันของไซโกะนะครับนี่ครับ มาสเตอร์สไนเปอร์ครับผม โอเคครับผมกับเม่นยางแคะครับนี่ครับ เดินตีไม้เลยครับเนี่ย ตรงนี้มีลูกคอกอยู่สองคอกครับ ผมยังไม่ได้ตกเลยครับ เพราะว่า คือเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน ก็ตั้งใจว่าตกแล้วจะปล่อยแหละแต่ว่า อาตีประเดี๋ยวกันดีกว่านี่ครับ ไปเดินมาเจอนะครับ นี่ครับตีได้หมดเลย ก็เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ กับหมายที่มันแบบเป็นท้องนานะครับ รถจอดอยู่นู่น น้ำกินก็ไม่ได้มานะครับ โอเคครับผมหมายธรรมชาติ กับน้ำท่วมนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ ฝนตกก็เนี่ยครับ ช่วยๆกันครับผมเอาใจช่วยครับผมโอเคครับ สุดยอดครับผม มีหวานนะครับ เพราะว่า ข้างๆมันมีคลองหลอดเล็กๆนะครับเนี่ย เห็นปะข้างนา ค่อยๆตีไปเรื่อยนะครับ กับ เนี่ยครับ น้ำทั้งทุ่ง เดี๋ยวปลา ปลาละทั้งทุ่งไหม ปลาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีเยอะแค่ไหน แต่ก็หมายก็สวยอยู่ ไม่สามารถมองได้ได้ตาเปล่านะครับ ก็อาศัยตีเตียนะครับ เฮ้ย อืม วิ่งมากัดเลย รู้สึกว่าเบรกอ่อนไปหน่อยนะครับวัด วัดเบรกรูดเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่อนหรือแข็งก็ได้ตัวนี่ วิ่งมากัดนะครับวิ่งมาซวบเลย โอ้ยโกโปรร้อนจีเลย นี่ครับใส่งามๆนะครับ กับเม่นแคะนะ สีเขียว ก็นะครับมีตัวก็เป็นโดนะบอกได้คำเดียว สภาพหมายผม ผมจะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลามัน มันจะมีหรือเปล่าครับคือต้องอาศัยแบบนี้ครับ ตีจัวๆนะตีสุ่มเอา ดูเหมือนปลามันขึ้นจะมันจะไข่ครับดูดิท้อง อ้วนเลยอ้วนกลมบ้องเลย โอเคครับผมกับหมายธรรมชาติครับผม สุดยอดมากหมายแบบนี้ก่อนนะครับเห็นปะเนี่ยถ้ามีแบบน้ำมันหวานแบบนี้คือต้องลองตีนะครับบางทีมันเป็นปลาช่อนนะขยับน้ำ น้ำมันน้อยแล้วก็มันขยับปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะหวานๆครับ ถ้ามีขยับน้ำก็ลองตีได้เลยนะครับ นี่เม่นแคะนะครับ แดดร้อนครับพูดเยอะไม่ได้คอจะแห้งแล้วครับ น้ำอยู่เป็นกิโลนู่น โอเคครับผม สุดยอดครับ แม่เมื่อกี้เสียดายกัดไม่โดนนะครับ แล้วก็หายไปเลย เสียงฟ้าร้องครับวันนี้โอ้โห เพิ่งจะไม่ ไม่กี่โมงเองอะฟ้าร้องแบบ เสียงดังมาก ผมอาจจะต้อง วันนี้ฟ้าแรงจังเลยทุก ก็คงตก ตกไม่กลับไม่เย็นแล้ววันนี้ เพราะว่า อันนี้ก็น่าจะบ่ายสองบ่ายสามแล้วอะ เสียงฟ้ามันร้องครับผม ฝนน่าจะตกหนักอะวันนี้ อากาศร้อนมากเลยผมยังตีไม่ค่อยได้ตีเลย เพราะว่า ตอบแชทแล้วก็เนี่ยครับขับรถตอบแชทอยู่เงี้ยแหละครับ อุ้ย อือหือ กัดเลย คนละตัวกันด้วย นี่ครับปลานานะครับคือ ถ้ามีเวลาตีจะได้ได้เยอะเมื่อกี้กัดตรงนี้ตัวนึงนะครับแล้วก็ ผมก็ไปตอบแชทอีกแชทเด้งนะครับ ก็เนี่ยครับ เห็นปะได้ยินเสียงไหมครับฟ้าร้อง ร้องโคตรดัง ร้องดังมากเลยครับก็ คือ ใกล้ละใกล้จะมาถึงแล้วเนี่ยครับอยู่เป็นข้างหน้านี่เองอะ เนี่ยกับปลาช่อนท้องนานะครับคือ หมายที่ผมตีก็ คือ ลักษณะการหยอดของเหยื่อเนี่ยการใช้เหยื่อนะคือผมจะใช้เป็นสองสองตัวเลยครับ คือถ้าตัว ถ้าเม่นแคะไม่กัดผมก็จะเอาแรปเตอร์ลงถ้าแรปเตอร์ไม่กัดก็จะเอาเม่นแคะลงครับนะครับ ก็จะได้ผลตลอดนะครับเพราะว่า บางพื้นที่มันปลามันข้างระแวงอ่ะ ก็บางทีมันกัดไม่เหมือนกันในปลานะครับ มันชอบไม่เหมือนกัน แต่ก็บางทีก็กัดสองอย่างเลยครับนี่ครับ เมนแคะนะครับ เต็มปากครับผม ฟ้าร้องมาก ก็ต้องเลาะๆตีกลับนะครับ อันนี้ผมตีอยู่แถวเขตปาจีนนะปาจีนนะครับ แถวทางไผ่ชะเลือดนะครับ ก็คือช่วงนี้นานาแถวปาจีนเนี่ย แถวบางปลาร้าหอทอง เขตบ้านสร้างปาจีนนะครับ ส่วนมากน้ำจะท่วมหมดครับ คือถ้าเป็นหมายตามริมคลองนะ ท่วมหมดครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาเยอะแล้ว ก็ตรงนี้ช่วงนี้ก็ดูแลนะครับ คือน้ำท่วมบางจังหวัดนี่ก็เห็นใจมากเลย เพราะว่าน้ำท่วมเยอะมาก คือก็เป็นขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ก็เอาใจช่วยครับผม ก็ ตอนนี้ก็เห็นทุกคนเดือดร้อนก็รู้สึกหดหู่ครับผม โอเคครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับผม สุดยอดครับผม